ตอนไส้เดือนแมน
อาปังปองขี้โกงอ่ะให้เจ้าบิ๊กลกน้ำต้นไม้ให้เลยยังไงเนี่ยฮะ
<laughs> เล่นก็ฉี่ใส่ต้นไม้ตัวเองบ้างสิ <laughs>
ไล่เลย
จะบ้าเหรออาเล่
เอ้ยไอ้หยา
รดน้ำแล้วเล่นจะโตเร็วด้วยหรือเปล่า <laughs>
ถ้ารู้ความลับที่ทำให้ต้นไม้โตได้ ก็น่าจะเข้าใจพิธีลึกลับของคนในยุคโบราณ ที่ช่วยให้ดาวคิดไม่ออก ฟื้นฟูกลับมาได้ด้วยนั่นเนี่ย
อ๋อไส้เดือนไส้เดือนจะมากินต้นไม้ของปอนเหรอ ต้องจัดการซะแล้ว จับได้แล้ว ฮะ
เดี๋ยวจะปังปอนอย่าดึงนะจ๊ะ ไอ้ยา
ไส้เดือนยักษ์
ไม่ใช่นะจ๊ะนั่นน่ะมันรากไม้ต่างหากล่ะ
รากไม้เหรอ
ใช่จ้า รากไม้น่ะเป็นส่วนประกอบของต้นไม้ที่อยู่ใต้ดินทำหน้าที่ชอนชัยหาน้ำหาอาหารเราจึงรดน้ำใส่ปุ๋ยไว้รอบๆต้นไม้เพื่อเป็นอาหารของมันยังไงล่ะจ๊ะ
อ๋อ งั้นแม่กุ้งก็เป็นรากไม้ของปอนใช่ไหมครับเพราะแม่กุ้งทำอาหารให้ปอนกินทุกวัน
เอ้ย งั้นเจ้าไส้เลืองเนี่ยมันก็มาแย่งอาหารต้นไม้อะสินะ
ปล่อยไว้ไม่ได้นะต้องเจอข้าไม่ตาย
ไม่ใช่ไม่ใช่จ้ะไส้เดือนน่ะเขามาช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตต่างหากล่ะจ๊ะ
ฮะ ไส้เดือนช่วยให้ต้นไม้โตได้ด้วยล่ะ ไส้เดือนเป็นสิ่งมีชีวิตบนโลกที่แปลกมาก ตัวมันเองดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์อะไร แต่ว่าเมื่อมันมาอยู่รวมกันเยอะๆ มันจะ ประกอบร่างกลายเป็นรากไม้ ช่วยกันชอนชัยหาอาหารทำให้ต้นไม้เจริญเติบโต
ให้ไปหาที่จอดยานกลับมารายงานเรื่องไส้เดือนอะไรเนี่ยคิดได้
นี่เรื่องสำคัญมากเลยนะครับ ไส้เดือนเนี่ยอาจจะเป็นความลับของพิธีที่ทำให้ต้นไม้วิเศษเติบโต และช่วยฟื้นฟูดาวคิดไม่ออกของเราได้นะครับหัวหน้า
ยังงมงายกับต้นไม้วิเศษอะไรนี่อยู่ได้ ก็บอกแล้วว่าดาวคิดไม่ออกของเรามันฟื้นฟูกลับมาไม่ได้แล้วล่ะ
หัวหน้าลองคิดดูสิ ถ้าหัวหน้าเป็นคนที่ฟื้นฟูดาวเราได้นะ หัวหน้าก็จะกลายเป็นวีรบุรุษของโลกดาวคิดไม่ออก มีแต่คนชื่นชม มีของกินเหลือเฟือ มีสาวๆห้อมล้อมได้เป็นผู้นำสูงสุดกลายเป็นตำนานผู้ยิ่งใหญ่ของพวกเรา
พูดดีพูดดี <laughs> ต่อไปต่อไปต่อไป
ทั้งหมดนี้จะเป็นไปได้เพราะไส้เดือน
ฟังดูน่าสนใจ แต่ไส้เดือนตัวแค่เนี้ยมันจะทำอะไรได้อย่างที่ว่ามาเลยหรือเฮ้ย
ได้สิได้สิ
นี่เจ้าเด็กนี่อีกแล้ว
คิดเด้เดี๋ยวเราไปรวบรวมไส้เดือนมารวมร่างกันโชว์ให้หัวหน้าของคิดเด้ดูเนาะ
คิดเด้
เจอแล้วเจอแล้ว
ไหนไหน
จับให้ไล่นะอาปังปองจับให้ไล่เลย
แหม เจ้าไส้เหลืองเนี่ยมันไวจริงๆเลย
อย่างนี้เมื่อไรจะจับได้เยอะๆ
รู้แล้ว มันต้องวิธีนี้
ฮ่าฮ่ามาแล้วมาแล้ว
<laughs> สำเร็จ <laughs> สำเร็จ
วิชา นินจา มุกลิง
อารมณ์ดีอารมณ์ดี โอ้ย ฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอเนี่ยฮะ ไง ฮ่าฮ่ามาแล้วมาแล้วเสร็จแหละ
อ๋อ <laughs> ยกเลยยกเลย <laughs> ดีจังดีจัง <laughs>
หัวหน้าคิดได้รวบรวมไส้เดือนมาเยอะมากเลย
ไหนดูสิ โอ้ย <laughs> โอ้ยถ้าทางไส้เดือนนี่มันจะสร้างภาพลวงตาให้เราตาลายได้เลยนะเนี่ยนะ
นั่นไง พอมาอยู่ด้วยกันเยอะๆมันก็เริ่มแสดงพลังออกมาให้เห็นแล้วสิ
เฮ้ย เอาละ ไหนมาลองดูไส้เดือนประกอบร่างหน่อยสิว่าจะมีพลังแค่ไหน
พร้อมแล้ว
ถ้างั้นไส้เดือนประกอบร่าง ฮะ ประกอบร่างสิ
หรือว่ามันไปประกอบร่างกันอยู่เป็นรากไม้ต้นนี้แล้วว่ะ
อะไรกันเนี่ยคิดได้ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
อะไรกันเนี่ยทำไมมันไม่ประกอบร่างล่ะ
ไส้เดือนตัวกระเปียกแค่เนี่ยจะมาช่วยดาวของเราได้ยังไง เลิกสนใจไส้เดือนนี่แล้วไปหาที่ลงจอดยานให้พวกเราได้แล้วไป
คิดเด
รดน้ำเยอะๆนะจ๊ะ ต้นไม้จะได้โตเร็วๆ
ฮะ ไส้เดือนนี่นะ
ฮะไส้เดือนตัวกระจิ๋วไร้ประโยชน์จริงๆเลย
ใครว่าละจ๊ะไส้เดือนน่ะเห็นว่าตัวเล็กๆแบบนี้พวกมันน่ะสามารถช่วยกันชอนชัยทำให้ดินร่วนซุยทำให้การระบายน้ำและอากาศไปสู่ดินได้ดีขึ้นเป็นการพรวนดินโดยกลไกของธรรมชาติแล้วก็มูลของไส้เดือนก็จะกลายเป็นปุ๋ยไปในตัวช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีนะจ๊ะ
ที่แท้ไส้เดือนมีประโยชน์แบบนี้เองล่ะ
อ้าวนึกว่ามาประกอบร่างกันแล้วกลายเป็นรากไม้ได้ซะอีก
<laughs> ไม่ใช่แล้วจ้า
อย่างนี้ไส้เดือนก็ช่วยกอบกู้โลกได้จริงๆสิเนาะ
เออกอบกู้ <laughs> ก็ได้มั้งจ้า
ถ้างั้นปอนจะเป็นไอ้แมงสาบแมนส่วนคิดเด้ก็เป็นไส้เดือนแมนแล้วกันเนาะแปลงร่างเป็นไอ้แมลงสาบแมน
แปลงร่างเป็นไส้เดือนแมน
ไส้เดือนแมนถูกนกคาบไปแล้ว